สวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ iHAVECPU และวันนี้เราไปพบกับข่าวสารประจำสัปดาห์นี้ แล้วเดินทางมาถึง episode สาม ด้วย ยังไงผมฝาก iHAVECPU ด้วย ถ้าชอบข่าวนี้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ ฝากกด Subscribe ใน YouTube ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลา เดี๋ยวเราไปข่าวแรกกันดีกว่าเลยนะครับ Razer เปิดตัว Rapunzel Chroma Hair Dye น้ำยาย้อมผม RGB เปลี่ยนสีได้ผ่านแอปนะครับ Razer เปิดตัวผลิตภัณฑ์ย้อมผมอย่างเป็นทางการของแบรนด์ โดยน้ำยาตัวนี้มีชื่อว่า Rapunzel Chroma Hair Dye น้ำยาย้อมผม RGB ที่สามารถเปลี่ยนสีได้มากถึง สิบหกจุดแปด ล้านสี Rapunzel Chroma Hair Dye เป็นยาย้อมผม nanotech ที่มีส่วนผสมกว่า หนึ่งพันสามร้อยสามสิบเจ็ด ชนิดทำให้เส้นผมนั้นเปลี่ยนสีได้กลายเป็นไลฟ์สไตล์ที่เป็นจริง หากต้องการเปลี่ยนสีผมก็ทำได้ง่ายเพียงแค่เชื่อมต่อกับแอป Razer Synapse แล้วทำการเลือกสีเฉดได้ตามความต้องการที่มีสีมากกว่า สิบหกจุดแปด ล้านสี ที่สำคัญยังสามารถเชื่อมต่อหรือ sync สีไฟร่วมกับอุปกรณ์อื่นๆของ Razer ได้อีกด้วย แน่นอนฮะข่าวนี้ฮะ April Fool Day นะครับ อันนี้คือข่าว April Fool Day แต่เนี่ยคือข่าวจริงๆแล้วนะครับ อ่ะ ไปข่าวต่อไปกัน Xiaomi เปิดตัวโลโก้ใหม่ออกแบบดีไซน์โดยปรมาจารย์ด้านการออกแบบชื่อดังชาวญี่ปุ่นนะครับ ทาง Xiaomi เปิดตัวโลโก้ใหม่ของแบรนด์โดยนักออกแบบชื่อดังอย่างเคนยะฮาระมาร่วมออกแบบโลโก้ใหม่ให้ อาการเคนยะกล่าวว่าเออโลโก้ใหม่ไม่ได้เป็นการออกแบบรูปทรงอย่างเรียบง่ายเพียงอย่างเดียว แต่เป็นการห่อหุ้มจิตวิญญาณภายในของ Xiaomi พร้อมการออกแบบที่มีการปรับแต่งค่าตัวแปรในสูตร Super Ellipse โดยการตั้งค่า n เท่ากับ สาม ทำให้เกิดรูปทรงที่ลงตัวที่สุดระหว่างความเป็นวงกลมกับสี่เหลี่ยมที่สะท้อนแนวคิด Alive เป็นหลักนะครับข่าวนี้ผมเห็นมีคนวิจารณ์เยอะว่าไม่ค่อยเปลี่ยนอะไรเลย คือแบรนด์ Xiaomi ถือว่าเป็น global brand ที่ใหญ่นะดังนั้นเนี่ยเขาจะทำอะไรเนี่ยแน่นอนรับรองว่าเขาต้องคิดแน่นอนโลโก้ n เท่ากับ สาม คือการลงตัวระหว่างสี่เหลี่ยมปึ๊บกับวงกลมเป็นอย่างนี้ดังนั้นเขาขอปรับ n เท่ากับ สาม คือการบีบรัศมีคือจะเหลี่ยมก็ไม่เหลี่ยมจะกลมก็ไม่กลมซึ่งหมายความว่าคนเราสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างได้รวมถึงสัญลักษณ์พยัญชนะ เอ็ม ไอ เนี่ยเขาก็เปลี่ยนนะครับดูดีๆแบรนด์ระดับเป็นพันๆล้านเหรียญอย่าง Xiaomi เนี่ยจะทำอะไรจะเปลี่ยนโลโก้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่สำหรับเขามากดังนั้นเนี่ยผมมองว่าเขาคิดมาดีแล้วนะครับสำหรับการเปลี่ยนโลโก้ของ Xiaomi ครั้งนี้ส่วนเรื่องใครจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยสวยไม่สวยลองติชมกันได้แล้วกันนะครับข่าวต่อไปครับอันนี้เป็นข่าวที่เกี่ยวกับการศึกษาของบ้านเราซึ่งเป็นข่าวที่น่าสนใจมาก เค เอ็ม ไอ ที แอล เปิดตัว สี่สิบสอง Bangkok สถาบันปั้นโปรแกรมเมอร์แห่งแรกของไทยเรียนฟรีไม่มีอาจารย์ไม่มีปริญญาไม่มีค่าเทอมฉีกทุกกฎการเรียนรู้เมื่อสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังหรือว่าสจลร่วมมือกับต่างชาติเปิดสถาบันโปรแกรมเมอร์ระดับโลก สี่สิบสอง Bangkok จัดเป็นสถาบันโปรแกรมเมอร์แห่งแรกของไทยและแห่งที่สามของเอเชียมาพร้อมสามคอนเซปต์หลักคือไม่มีอาจารย์ไม่มีปริญญาไม่มีค่าเทอมจุดประสงค์เพื่อพัฒนานักเขียนโปรแกรมเป็นการสร้างระบบการศึกษายุคใหม่เรียนรู้ด้วยตัวเองการเรียนจะแบ่งเป็น ยี่สิบเอ็ด ระดับไต่จากง่ายไปยากพร้อมเก็บแต้มคะแนนของการเรียนรู้เพื่อเลื่อนขั้นไปในระดับต่อไปได้สถาบัน สี่สิบสอง Bangkok สามารถเข้ามาศึกษาและเรียนรู้การเป็นโปรแกรมเมอร์ได้ฟรีพร้อมเทคโนโลยีที่ทันสมัยและครบครันในการเริ่มเรียนรู้โดยผู้สนใจต้องมีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปและเข้าสมัครเรียนทางออนไลน์ได้จนถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สอง ห้าหกสี่ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องแปลกใหม่ของวงการการศึกษาเลย คิดดูแล้วกันครับ ไม่มีอาจารย์ ไม่มีปริญญา ไม่มีค่าเทอม คือจะมีโจทย์ให้คนเรียนนั้นสามารถที่จะทำเอง แก้เอง แล้วก็ตรวจสอบเอง มียี่สิบเอ็ดระดับก็คือเรียนฟรีนั่นแหละ โดยที่เขาไม่ได้ fix ว่าจะต้องมีอาจารย์ ไม่มีปริญญา ดังนั้นเนี่ย challenge ก็คงยากอยู่ตรงที่ว่าคนที่มาเรียนนั้นสามารถที่จะชนะใจตัวเองได้หรือเปล่า เพราะว่าปกติแล้วจะมีอาจารย์คอยที่จะดูแล หรือว่าคอยกำชับในการทำงาน หรือว่ามีใบปริญญาเพื่อรับประกันความสำเร็จว่าเราเรียนจบแล้วจริงๆ แต่อันนี้ไม่มีอะไรเลย ดังนั้นเนี่ยต้องลองเรียนดูถึงจะรู้ว่าดีหรือไม่ดีนะครับ ข่าวต่อไป เป็นเรื่องเกมกันบ้างนะครับ มีข่าวลือว่า Battlefield ภาคใหม่จะมาในโลกอนาคต สิบถึงสิบห้า ปี นับจากนี้พร้อมโหมด Battle Royale ใหม่นะครับ ในช่วง สองถึงสาม เดือนที่ผ่านมามีข่าวลือมากมายเกี่ยวกับรายการถัดไปในซีรีส์ Battlefield ของ อี เอ และ DICE นะครับ ซึ่งเกมเมอร์หลายคนก็คาดเดาไว้ว่าอาจเป็น Battlefield หก ที่จะมีโหมดเล่นฟรี Battle Royale และระบบ Battle Pass ทอม เฮนเดอร์สันกล่าวว่าชื่ออย่างเป็นทางการของเกมนี้จะไม่ใช่ Battlefield หก แต่จะเลือกใช้ชื่อว่า Battlefield แทน เกมจะเป็นธีมแห่งโลกอนาคต แต่จะเป็นอนาคตที่ไม่ไกลมากนักอีกประมาณ สิบถึงสิบห้า ปีนับจากวันนี้ อย่างไรก็ตามมันจะรวมถึงสิ่งต่างๆที่มีมาใหม่จากภาคเดิม เช่น หุ่นยนต์ทหารและโดรน ดังนั้นจะมีเทคโนโลยีล้ำยุคล้ำสมัยต่างๆ ใส่เข้าไปในเกมอีกด้วย เกมดังกล่าวมีกำหนดเปิดตัวในช่วงต้นเดือนพฤษภาคมที่จะถึงนี้ อย่างไรก็รอเล่นกันได้เลยครับ ถือว่าเร็วมากนะครับสำหรับ Battlefield ภาคใหม่ที่ออกมา คือผมอยู่กับ Battlefield ห้า มานานมาก และ Battlefield หก จะเป็นสงครามของโลกอนาคตสัก สิบถึงสิบห้า ปี ผมมองว่าอาจจะเป็นการแปลกใหม่ก็เป็นได้เพราะว่าอย่าง Call of Duty มันจะเป็นแบบ Modern Warfare คือสงครามยุคปัจจุบัน Battlefield V นี่เป็นสงครามโลกครั้งที่ สอง แต่ Battlefield หก เนี่ยจะเป็นสงครามอนาคต แต่ไม่ได้อนาคตเหมือนมันจะมีภาคหนึ่งของ Battlefield ภาคอะไรนะ
สองหนึ่งสี่สอง
Battlefield สองหนึ่งสี่สอง อันนั้นนะมันอนาคตไป แต่อันเนี้ยสิบถึงสิบห้า ปี เดี๋ยวเราต้องมาลุ้นกันว่ากราฟิกหรือว่าหน่วยหรือว่าระบบการเล่นภายในเกมมันจะเป็นยังไง อนาคตจะเป็นยังไงผมยังนึกไม่ออกเลย แต่ว่าเรื่องในโหมดของ Battle Royale นะครับที่จะออกมาให้เล่นกันฟรีๆเนี่ยก็ถือว่าน่าสนใจที่ผ่านมา Battlefield เนี่ยอาจจะเป็นรอง Call of Duty ในส่วนของโหมดเล่นฟรีมาคราวนี้เนี่ย Battlefield ก็จะมีโหมดเล่นฟรีมาแล้ว ดังนั้นเนี่ยต้องรอติดตามต่อไปยังไง I have จะอัปเดตกันอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับเกมอย่าง Call of Duty Modern Warfare ที่ว่ามันกินพื้นที่หนักเหลือเกินนะครับหมดปัญหาเมื่อค่ายเกมดังอย่าง Activision อัปเดต patch ใหม่เพื่อแก้ปัญหาและลดขนาดไฟล์เกม Call of Duty ที่ใหญ่มากๆให้น้อยลงนะครับ อันนี้คือเป็นข่าวดี ส่วนหนึ่งของการอัปเดตซีซั่นสองของ Call of Duty จะเป็นการอัปเดตเพื่อลดขนาดไฟล์เกม ซึ่งจะเป็นเกมในภาค Call of Duty Warzone และ Modern Warfare ทาง Activision เผยว่าสามารถลดพื้นที่ขนาดไฟล์ได้มากกว่า สามสิบ กิกะไบต์ถ้าคุณติดตั้งทั้ง Warzone และ Modern Warfare ซึ่งหมายความว่าคุณจะมีพื้นที่ที่เหลือพอที่ติดตั้งเกมระดับ เอ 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 ได้อีกเกมเลยทีเดียว รายละเอียดการลดขนาดในแต่ละแพลตฟอร์มนั้นจะมีอย่างนี้ครับ PlayStation สี่ กับ ห้า เนี่ยลดไป สิบจุดเก้า กิกใน Warzone แล้วก็ สามสิบจุดหก กิกใน Warzone and Modern Warfare นะครับ Xbox ลดไป สิบสี่ กิก แล้วก็ สามสิบสามจุดหก กิกตามลำดับ ที่น่าสนใจคือ พี ซี เนี่ยลดได้ สิบเอ็ดจุดแปด กิก แล้วก็ สามสิบจุดหก กิกใน Warzone และ Modern Warfare นั่นเองนะครับ อันนี้คือเป็นข่าวดีเพราะว่าการอัปเดตเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นการเพิ่มขนาดไฟล์ แต่นี่อัปเดตลดขนาดไฟล์ที่จริงแล้วผมมองว่าโคตรเยอะนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบ กิกได้สำหรับ Call of Duty Modern Warfare แล้วก็ภาค Warzone อันนี้ลดไปได้ถึงขนาด สามสิบ กิกถือว่าเยอะมากนะครับหนึ่งใน สี่ ส่วนเลยก็ได้ เราสามารถเอา สามสิบ กิกตรงนี้ไปติดตั้ง จี ที เอ วี ไปติดตั้ง พับ จี ไปติดตั้งเกมอื่นที่กินพื้นที่ไม่เยอะได้ ก็ถือว่าเป็นประโยชน์แก่ชาวเกมเมอร์ แล้วเราไม่ต้องเสียเวลาซื้อเสียเงินเสียทองซื้อฮาร์ดดิสก์หรือซื้อตัวเก็บข้อมูลมาเพิ่มด้วยนั่นเองนะครับข่าวมันค่อนข้างขัดแย้งกันนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้เพิ่งออกลดขนาดมาแล้วนี่จะให้ผมมาขายฮาร์ดดิสก์อีกนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาขายของกันนะครับข่าวจาก iHAVECPU บ้างครับในส่วนของ เอส เอส ดี ครับเราขอนำเสนอ ดับเบิลยู ดี Black ครับ เอส เอ็น แปดห้าศูนย์ เอ็น วี เอ็ม อี เอส เอส ดี ขนาด ห้าร้อย กิกและหนึ่งเทราไบต์ที่รองรับเทคโนโลยี พี ซี ไอ อี Gen โฟร์ นะครับ สี่จุดศูนย์ นั่นเองทำให้ความเร็วในการอ่านสูงสุดถึง เจ็ดพัน เมกและความเร็วในการเขียนสูงสุดถึง ห้าพันสามร้อย เมกเลยทีเดียว ดับเบิลยู ดี Black เอส เอ็น แปดห้าศูนย์ เอ็น วี เอ็ม อี เอส เอส ดี ขนาด ห้าร้อย กิกอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ แต่ถ้าเป็น ดับเบิลยู ดี Black ขนาด หนึ่งเทราไบต์ เอส เอ็น แปดห้าศูนย์ เหมือนกันเนี่ยจะอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ ซื้อมาลง Call of Duty กันให้หนำใจไปเลยครับ ออกมาสิบห้าก็ยังไหว มั้งนะนะครับจบเรียบร้อยครับผมนะครับกับข่าวสารจาก iHAVECPU ถ้าคุณชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ iHAVECPU สำหรับการทำคลิปข่าวต่อๆไปด้วยนะครับสุดท้ายผมฝาก iHAVECPU ทุกช่องทางเลยปื๊ดอย่างนี้นะครับฝาก iHAVECPU ด้วยจนกว่าจะพบกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้ บ๊ายบายสวัสดีครับผม